เมนูรักรสกลมกล่อมที่จะทำให้คุณอิ่มเอมใจไปกับความรัก ถ้าคุณกำลังมองหาซีรีส์ที่ดูแล้วอิ่มอกอิ่มใจจนอยากลุกไปทำอาหารตาม เมนูรักพิชิตใจราชาคือคำตอบที่คุณตามหา ซีรีส์เรื่องนี้จะพาคุณย้อนไปสัมผัสความรักหอมกรุ่นที่เริ่มต้นจากปลายจวักของเชฟสาวผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ เธอจะใช้เสน่ห์ปลายจวักและหัวใจอันบริสุทธิ์ในการละลายกำแพงน้ำแข็งในใจของราชาผู้เย็นชา มากกว่าอาหาร คือเรื่องราวของหัวใจ แม้เรื่องราวจะเกี่ยวกับการทำอาหารเป็นหลัก แต่หัวใจของซีรีส์กลับอยู่ที่เรื่องราวความรักที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ระหว่างคนสองคนที่ไม่น่าจะโคจรมาเจอกันได้ เคมีของนักแสดงนำนั้นเข้ากันได้อย่างลงตัว จนทำให้คุณต้องยิ้มตามและลุ้นไปกับทุกฉากที่พวกเขามีร่วมกัน นอกจากนี้ซีรีส์ยังสอดแทรกเรื่องราวความสัมพันธ์ของตัวละครอื่น ๆ ที่จะมาสร้างสีสัน และทำให้เรื่องราวมีความหลากหลายมากขึ้น ทั้งมิตรภาพ ความท้าทาย และการต่อสู้เพื่อความฝัน เมนูรักพิชิตใจราชาไม่ได้เป็นเพียงซีรีส์รักโรแมนติกทั่วไป แต่ยังเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและแรงบันดาลใจอีกด้วย หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบซีรีส์แนว feel good ที่มีทั้งความรัก ความฝันและอาหารอร่อยๆ รับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้คุณเพลิดเพลินและเต็มอิ่มไปกับทุกรสชาติอย่างแน่นอนค่ะ